ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาเก็บเครื่องเสียงที่ถูกวิธีนะครับผมวันนี้อีกหนึ่งวันครับผมครับที่ใครยังยังแห้งยังเมาอยู่ครับผมครับมาทดสอบกันดีกว่าว่าเราจะมีขั้นตอนกันยังไงบ้างครับเพื่อถูกต้องในการเช็คดอกเช็ค power เช็ค mix ทุกอย่างครับผมขั้นตอนแรกครับผมลูกค้าก็เปิดเพลงไปก่อนครับเปิดเพลงให้บอยไปก่อนนะครับผมครับเช็คเพื่ออะไรครับเพื่อเช็คดอกว่ายังมีชีวิตครบทุกดอกหรือเปล่าครับผมครับ ครับขั้นตอนถูกวิธีครับผมครับให้ลูกค้าเช็คดอกทุกดอกก่อนว่ายังมีชีวิตครบหรือเปล่าครับผมก็คือถอดระบบก่อนครับผมนี่ถอดระบบก่อนนะครับถอดระบบปุ๊บเราก็เช็คแต่ละดอกครับผม อ่าตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ดังอยู่ครับผมครับอันนี้ล่ะ เออดังอยู่ครับนี่นะ อันนี้ก็ดังครับผม อันนี้ก็ดังครับแต่เสียงกลางครับเขาจะเป็นสองดอกจะมีกลางกับแหลมนะครับลูกค้าต้องเช็คเช็คทั้งสองดอกครับผมครับครับขั้นตอนแรกแล้วก็หูไปเสียงกลางครับผม นะครับขั้นตอนนี้แล้วก็เสียงแหลมครับผมต้องเอาหูไปสองที่ฟังข้างล่างกับข้างบนนะครับผมครับการฟังดอกเสียงกลางครับผมครับแล้วก็อีกหนึ่งปัจจัยหลักสำคัญเลยนะครับลูกค้าครับผมครับนี่พอเราถอดสายลำโพงทุกอย่างแล้วครับผมครับจะให้ลูกค้าเอาผ้าเทปหรืออะไรปิดตรงนี้ไว้ด้วยครับนี่ นี่ครับนี่ข้างหลัง speakon ครับอยากให้มีผ้าเทปอะไรมาติดไว้ด้วยครับเพราะอะไรครับเพราะว่าอาจจะมีแมลงหรืออะไรครับผมมาทำรูปิดไว้ตรงนี้ครับผมหลายท่านก็คงอาจเคยเจอนะครับผมจะมี แมลงอะไรมาเอาขี้ดินมาปิดตรงนี้ไว้ทั้งหมดครับทางอดีครับเอาผ้าเทปปิดไว้ครับทุกรูครับผมก่อนจะได้เปิดครับปีใหม่สงกรานต์ครับบางท่านครับผมครับก็ประมาณนี้เก็บหลังตู้ครับผมมาทีนี้เราไปดูฝั่งนู้นครับผมครับมาครับอีกหนึ่งจุดครับอีกหนึ่งจุดก็คือนี่ครับหลัง power ครับก็ควรถอด speakon ออกเลยนะครับผมนี่ถอดออกเลยครับผมครับ แล้วก็อีกหนึ่งจุดครับเช็คพัดลมด้วยครับเห็นไหมครับ นี่ครับพัดลมหมุนทั้งสองตัวครับเอามือไว้ตรงนี้เลยครับผมครับนี่ดูพัดลมว่าหมุนทั้งสองตัวหรือเปล่าพอสมบูรณ์แล้วครับผมก็ไปหน้าเครื่องเลยครับผมทีนี้มาครับหน้าเครื่องครับแล้วก็ลดลงก่อนครับนี่ลดลงก่อน แล้วก็ปิดเบรกเกอร์ทันทีครับผมครับ ขั้นตอนต่อมาครับนี่ครับปิดเบรกเกอร์นี้ลงเลยครับผมนี่เบรกเกอร์นี้เป็นตัวควบคุมไฟทุกส่วนเลยนะครับผมของชุดนี้ครับ ปิดลงเลยครับผมครับ ครับ mix ครับผมหนึ่งจุดปัจจัยหลักสำคัญที่เสียง่ายครับเพราะฝุ่นเพราะอะไรมากมายครับผมก่อนเก็บลูกค้าหาขนไก่ครับมาเช็ดฝุ่นออกให้หมดทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดครับผมค่อยครับทำความสะอาดให้สะอาดที่สุดครับก่อนที่เราจะเก็บเข้าถุงเข้าอะไรครับถอดแก้วให้หมดครับผมแล้วก็ ครับยกขึ้นมาครับปัดฝุ่นครับปัดฝุ่นปัดอะไรทุกอย่างครับผมทำความสะอาดเช็ดให้ดีครับ mix เป็นอุปกรณ์ที่เสียง่ายมากที่สุดครับเขาไม่ได้พังนะครับเนี่ยจะพังตรงพวกสไลด์ครับนี่สำคัญเลยครับสไลด์ ฝุ่นก็สไลด์ปุ๊บครับ mix เขาจะมีปัญหาทีเวลาเร่งเวลาเก็บอะไรทุกอย่างครับผมครับก่อนที่เราเก็บเราต้อง ครับใส่ถุงใส่อะไรครับหาถุงมาใส่ก็ได้นะครับผมในกล่องผมถ้าใครยังเหลืออยู่ก็สามารถใส่ได้ครับแต่ถ้าใครมีถุงนี้ครับผมก็ถุงใส่หมอนใส่เสื่อหรือถุงขยะดำก็ยังใส่ได้ครับปิดไว้ดีครับผมครับแล้วหลังเครื่องล่ะครับหลังเครื่องทำยังไงครับผมครับหลังเครื่อง นี่หลังเครื่องครับก็ควรถอดสายถอดจาก mix ครับก็ควรเก็บเข้าไปข้างในครับผมครับนี่ครับ อันนี้ก็ถอดออกครับผมถอดออกครับถ้าทางก็ดีครับอีกแบบผมว่าครับพาเต้ปิดไว้เลยครับตรงนี้ครับ อีกหนึ่งจุดเหมือนกันเผื่อแมลงทำรังครับผมครับ แล้วก็เก็บสายเข้าไปครับผมครับนี่การเก็บที่ถูกวิธีครับ หรือลูกค้าครับมีถุงครับมีถุงดำครับ ปิดให้หมดเลยนะครับผมซีลให้หมดครับเพื่อไม่ให้ฝุ่นอะไรเข้าครับผมนี่แหละครับอายุการใช้งานของชุดเครื่องเสียงเราก็จะอยู่กับเรานานมากขึ้นครับผมครับเราต้องเช็คตลอดเวลาเปิดเวลาปิดครับผมเพื่ออายุงานเราจะอยู่นานมากขึ้นครับถ้าเราไม่เช็คเกิดอะไรขึ้นครับสมมุติว่า วันนี้เปิดครับเบสไม่ดังดอกหนึ่งครับรู้สึกว่าไม่ดังเราก็เร่งขึ้นเร่งขึ้นเร่งขึ้นครับและดอกหนึ่งก็ขาดทันทีครับเพราะว่าเราไม่เช็คดอกครับก็เหมือนกันครับทั้งกลางทั้งแหลมก็เหมือนกันครับก็ควรเช็คตลอดเวลาเปิดเวลาปิดเพื่อจะได้เครื่องเสียงได้สมบูรณ์เต็มร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมโอเคครับผมก็เป็นอีกหนึ่ง edit ครับผมฝากไว้ครับสำหรับก่อนปิดเครื่องเสียงก่อนเก็บเครื่องเสียงอีกหนึ่งคลิปจากเอกซาวด์ครับผมครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับผมคุณครับผม